ไปแต้วแววไป เร็ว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  สวัสดีค่ะมาพบกับช่องเชฟ Channel เนาะค่ะเนาะวันนี้กำลังสิพาน้องวัวน้องควายออกไปกินหญ้าอยู่สวนหอยเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ ไปมาคนเดียวคือเก่าค่ะลุงบัดไป ตัดใบเขาเนาะค่ะเนาะเขาเป็นโรคเนาะค่ะ ต้องตัดใบออกเนาะค่ะเนาะค่ะ ไปไปไปมันนี้มา เอาหนองวัวหนองควายออกท่ามกลางบรรยากาศฝ่าฝนสิมาเนาะค่ะเนาะ ต้องรีบไปก่อนกินหญ้าค่ะ ลูกบัดเพิ่นเตรียมหญ้าไว้ให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สิได้พาฝ่าวกินแล้วฝ่าวกลับผ่อนฝนตกเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ บรรยากาศเมฆฝนก็เยอะเนาะค่ะเนาะ กะ มืดทั่วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ ต้องรีบพาเพิ่นไปกินหญ้าก่อนเนาะค่ะเนาะ เพิ่น น้องวัวของเฮาน้องควายของเฮากะ สิฟ้าวส่งฟ้าวอยู่เนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ ไปไปมื้อนี้บ่สายมากหรอกเนาะค่ะเนาะแต่ว่า สิพาเพิ่นไปกินไปหน่อยเร็วๆเร็ว ค่ะสิได้รีบกลับมันอิ่มแล้วค่ะเนาะ หญ้ากองไว้ที่หสวนหอยเฮาเนาะค่ะ ไปแต้วแวว รีบตอนน้องวัวให้แน่เร็วๆค่ะ น้องวัวก็สอบแวะ ไป แต่แววของเราก็จะนำหนาก่อน เอ่ยเพิ่นเนาะค่ะเนาะไปไปไป เอาเร็วซอยซอยเร็วซอยอะไรน้องวัวเนี่ยเร็ว แต่แววเพิ่น ไปไป ไปแต่แววเร็วค่ะเร็ว ค่ะ ไปหน่อยรีบไปเร็ว ไปหน่อยไป ไปแต่แววไป ผมน้องม้าของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ไปแต่แววไป เร็ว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  ไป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  ไปแต่แววรีบเลย ฝนดำมาแล้วเนาะค่ะเนาะทันบ่เนาะสิกินหญ้าเบิดบ่เนาะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ไปเร็วค่ะ ส่งสิเป็นเหมือนพายุเนาะค่ะเนาะ เหมือนไปทัวเนาะจ้ะเนาะค่ะ ค่ะ บางส่วนก็ เร็วงัวของเฮาเนาะค่ะเนาะบางส่วนก็สะ ก็ออกมาคนเดียวก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ น้องงัวน้องควายก็ ไปประทันกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ หน่อยเร็วเผายางน้องควายเผาสิยางสาแน่เนาะค่ะเนาะ แต่น้องงัวเพิ่นก็สิเร็วบางโตก็เร็วบางโตก็สาเนาะค่ะ น้องม้าของเรากับวุ่นวายคือกันไปไก่เขาเด้อเขาสนเราได้เนี่ย ยังมาถือกันกระแตวแววอยู่เนาะค่ะ ไปไป นี่ค่ะ ไอ้โตโตนี่ก็สอบหยอกน้องเนาะค่ะเพิ่นยังตัวใหญ่เนาะค่ะเนาะ วุ่นวายคือกันไปไปเร็ว ไปลังไป ขาวขาวขาวไป อ่ะตีละแต้วแหววเห็นบ่ ไฟสาถือแต้วแหววส้นก้นเด้อ เห็นบ่แต้วแหววให้จำเอาอยู่เห็นบ่น่ะฝ่าวแห้งคือกัน ไปแต้วแหววเร็วจัดการเลย จัดการเลยแต้วแหววเร็ว ไป เร็วแต้วแหววจัดการเร็ว ก็จ้องน้องงัวหน่อยนะคะไปที่ยอเขาแหละเนาะค่ะแต่ว่าเป็นตัวใหญ่เนาะค่ะเนาะพูดพูด พูดพูดเห็นบ่ค่ะ อ้าวอ้าวอ้าวไปพอโตโตปกติยานโตโตเนาะค่ะแต่แววของเขา ค่ะคนที่สอบไล่ยอกมาหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปเร็ว บ่ว่าจะกินทันมันเนาะค่ะเนาะหญ้าสีกล้องไว้เนาะค่ะ ฝนมันก็เหมือนมาแล้วได้กล้องไว้แล้วเขาก็เลยออกมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะที่ขานฝนกลับเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ หอนหวยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่ว่าของเฮากระเป๋าคือกันเนาะค่ะ นี่ค่ะน้ำหวยก็บกลงแห้งเติบแล้วค่ะเนาะนี่ค่ะ บกหลายอยู่ค่ะ กระเป๋า ฝนบ่ตกเนาะค่ะค่ะปกติรถเป็นธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ฝนตกใหม่นี่ค่ะบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศเมฆฝนหลายเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ แต่เสาเลยเนาะค่ะเนาะต้องฟ้าปิดเนาะค่ะ นี่ค่ะ ไปแล้วน้องงัวของเฮากับหอดไก่แล้วเนาะค่ะเนาะมัน ฝ่าวค่ะคือตอหญ้าอยู่สวนเนาะค่ะเนาะค่ะ น้องม้าของเฮากับลายโตเนาะค่ะ ค่ะ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเดี๋ยวกินหญ้ากองใหญ่เนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ แต่แววของเฮากับ เลยเจ้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ลุงบัตรตัดหญ้าให้กองเบลอเลยค่ะเนาะ กินให้อิ่มค่ะ ผลมาก็จะได้เอาของเลยเนาะแต่แววเนาะ นี่ค่ะแต่แววของเฮา เปล่ายางแลนทั้งยางทั้งแลนค่ะจนเมื่อยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ส่วนน้องงัวของเฮานี่ค่ะ เดี๋ยวกินหญ้าไปทีเรียบร้อยค่ะ แต่ละกล่องค่ะ ตามใจสบายตามใจชอบนะคะเนาะ ค่ะนี่ค่ะ วันนี้ก็ได้มา บัถือว่าเสาร์ก็ประมาณ ค่ะ10 โมงกว่าๆนะคะเนาะ กับปกติก็11 โมงเกือบเที่ยงเนาะค่ะเนาะก็มื้อนี้ก็ ฝ่าวเนาะค่ะเนาะ จังสีเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เมฆฝนร้ายเนาะค่ะเราต้องให้เพิ่นมากินให้แล้ว ก่อนสิกลับคอกเนาะค่ะเนาะก็ได้กินหญ้าแล้วก็กินน้ำ ค่ะก็ ดีกว่ากินอยู่คอกเนาะค่ะเนาะกินอยู่คอกก็ บ่สบายคือกินอยู่สวนอยู่ห้วยเฮาเนาะค่ะเนาะมีน้ำให้กิน มีห่มให้อยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ ดีเนาะค่ะเนาะ ดีกว่าอยู่คอกเนาะค่ะ นี่ค่ะ แต่น้องงัวของเฮาค่ะ คนละกล่องเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ ตามใจชอบเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ละนำทีมผู้เบาโตโตกับ เด็กหน่อยเนาะค่ะเนาะกับ น้องๆลูกๆหลานๆเป็นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ผู้เบาโตโต นี่ค่ะแบ่งกันกินเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็คือไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะก็เฮาขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะก่อนจบคลิปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะให้ช่องของเฮา เกษตรHomdin Channel ก็เป็นกำลังใจให้เฮาในคลิปใหม่ต่อไปเนาะจ้ะเนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า